เป็นเวลากว่า 8 ทศวรรษที่งานด้านค้นคว้าเรียบเรียงวรรณคดีและประวัติศาสตร์ได้ถือกำเนิดขึ้นในกรมศิลปากร จากจุดเริ่มต้นจนกระทั่งพัฒนาเป็นกองวรรณคดี กองวรรณคดีและประวัติศาสตร์ จนกระทั่งเป็นสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ในปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบุคลากรของหน่วยงานนี้ได้สืบทอดและธำรงรักษามรดกภูมิปัญญาด้านวรรณคดี ประวัติศาสตร์ และจารีตประเพณีให้อยู่คู่กับชาติไทยมาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น
มันก็มีการปรับเปลี่ยนมาตามยุคตามสมัยนะฮะจากเดิมเลยครั้งแรกเนี่ยหน่วยงานทางด้านวรรณคดีเนี่ยก็สังกัดอยู่กับราชบัณฑิตยสภาและต่อมาเนี่ยเมื่อแยกเป็นกรมศิลปากรแล้วเราก็มีกองวรรณคดีเกิดขึ้นนะครับแต่จากของเดิมเนี่ยเป็นฝ่ายวรรณคดีเฉยก็ทำงานที่เกี่ยวกับทางด้านวรรณคดี นะครับก็คือมีการตรวจสอบชำระมีการเรียบเรียงข้อมูลที่มันเกี่ยวกับวรรณคดี ซึ่งเราได้ทำสืบเนื่องมาตั้งแต่ครั้งแรกที่มีกองวรรณคดี วันนี้เราก็ยังทำกันอยู่ฮะ การที่เราจะตรวจสอบชำระหรือจะทำงานที่เกี่ยวกับหนังสือเก่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ภาษา เราก็ต้องเข้าใจว่าภาษาที่เราพูดกันทุกวันเนี่ยมันก็แตกต่างจาก ภาษาที่เราพูดกันเมื่อ100 ปี200 ปีที่แล้วนะครับเรื่องของคำศัพท์ต่างๆเรื่องของวิธีการเขียนวิธีการบันทึกเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่ฝึกฝนและรับรู้สืบทอดกัน อย่างกับผมเนี่ยซึ่ง เราก็หมดหน้าที่ราชการไปหลายปีแล้วแต่ว่าเราได้ทำมาอย่างสืบเนื่องแล้วบางทีข้อมูลต่างๆเหล่านี้ มันอยู่กับ เราตายก็คือมันก็ต้อง สาบสูญไปเลยก็ต้องสืบทอดกับคนรุ่นใหม่ไว้ นะครับมันเป็นสิ่งที่สืบทอดกันได้
กรมศิลป์อยากเล่าในตอนนี้เราพามาที่กรมศิลปากรเพื่อมาชมการทำงานของนักอักษรศาสตร์สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากรกันครับ สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์เป็นศูนย์กลางองค์ความรู้ทางด้านวิชาการด้านอักษรศาสตร์ ดำเนินการศึกษาค้นคว้าวิจัยแปลและเรียบเรียง ตรวจสอบชำระเอกสารทางวิชาการด้านภาษาวรรณคดีประวัติศาสตร์และจารีตประเพณี
ภารกิจหลักของสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์นะคะ เรามีหน้าที่ในการอนุรักษ์ ส่งเสริม สืบทอด แล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้ มรดกวัฒนธรรมด้านอักษรศาสตร์ ซึ่งเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านภาษานะคะ วรรณคดี ประวัติศาสตร์ จารีตประเพณี ซึ่งการทำงานตรงนี้ค่ะ เราจะทำงานในลักษณะของการผลิตผลงานที่เป็นตำรา เป็นหนังสือ เอกสารทางด้านวิชาการเพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชนนะคะ เรายังจัดกิจกรรมในรูปแบบของการบรรยาย การเสวนา แล้วก็การสัมมนาทางวิชาการ หัวเรื่องที่เกี่ยวกับวรรณคดี ประวัติศาสตร์ หรือจารีตประเพณีเนี่ย อันนี้จะเป็นองค์ความรู้ทางด้านวิชาการ เรามีนักอักษรศาสตร์ เป็นนักวิชาการที่ดำเนินงานด้านนี้นะคะ อยู่ด้วยกัน 4 กลุ่มงาน คือกลุ่มภาษาและวรรณกรรม กลุ่มประวัติศาสตร์ กลุ่มจารีตประเพณี และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มแปลและเรียบเรียง ใน 4 กลุ่มงานเนี่ยนักอักษรศาสตร์เนี่ยเป็นนักวิชาการที่ทำหน้าที่ศึกษา ค้นคว้า ตรวจสอบ แล้วก็เรียบเรียง ข้อมูลหลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์นะคะ โบราณคดี ภาษาและวรรณกรรม รวมทั้งจารีตประเพณีเนี่ยก็ได้นักวิชาการเหล่านี้ค่ะใน 4 กลุ่มงานเนี่ยค่ะเป็นกำลังสำคัญให้กับเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อดำรงภารกิจในการสืบทอดงานด้านมรดกศิลปวัฒนธรรมด้านเอกสาร ภาษาและหนังสือของกรมศิลปากรนะคะ ให้ดำรงสืบต่อไปอะค่ะ
กลุ่มภาษาและวรรณกรรม การดำเนินงานของนักอักษรศาสตร์ กลุ่มภาษาและวรรณกรรม นอกจากการนำต้นฉบับวรรณคดีไทยที่เคยพิมพ์เผยแพร่มาจัดพิมพ์ซ้ำแล้ว ยังต้องนำความรู้ความเชี่ยวชาญ ด้านภาษาและวรรณคดี ตลอดจนความรู้สาขาอื่นๆ เช่น ประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศิลปกรรม และจารีตประเพณี มาใช้ในการตรวจสอบพิจารณาและศึกษาค้นคว้า เพื่อตรวจสอบชำระให้ได้ต้นฉบับวรรณคดีไทยที่ถูกต้องสมบูรณ์ที่สุด
ภารกิจหลักๆของนักอักษรศาสตร์กลุ่มภาษาและวรรณกรรมนะครับก็คือการตรวจสอบชำระตัวบทวรรณคดีไทย ซึ่งงานตรงนี้นะฮะเราสืบทอดมาจากภารกิจการทำงานของหอพระสมุดวชิรญาณครับซึ่งผลงานของหอพระสมุดวชิรญาณเนี่ยก็เป็นแนวทางให้กับนักอักษรศาสตร์กลุ่มภาษาและวรรณกรรมในชั้นหลังนะครับได้ใช้เป็นมาตรฐานในการทำงาน ตัวอย่างที่สำคัญนะครับก็คืออย่างเช่น ผลงานการตรวจสอบชำระตัวบทวรรณคดีนะครับของพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นกวีพจน์สุปรีชาครับการ ฝึกหัดปฏิบัติงานนะครับของนักอักษรศาสตร์กลุ่มภาษาและวรรณกรรมนะครับเราเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ในการตรวจสอบชำระวรรณคดีครับซึ่งอาจารย์ท่านที่สำคัญของเรานะครับก็คือท่านอาจารย์บุญเตือนศรีวรพจน์ครับเป็นท่านผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ท่านถ่ายทอดทั้งความรู้นะครับตลอดจนมุมมองในการคัดเลือกตัวบทที่จะนำมาตรวจสอบชำระแต่ละประเภทครับรวมถึงกระบวนการในการจัดการกับตัวบทวรรณคดีตั้งแต่ขั้นแรกเริ่มไปจนถึงขั้นสุดท้ายนะครับและวรรณคดีทุกเรื่องที่นำมาตรวจสอบชำระก็จะมีทั้งความยากง่ายแตกต่างกันออกไปครับ
กลุ่มประวัติศาสตร์ การดำเนินงานของนักอักษรศาสตร์กลุ่มประวัติศาสตร์ คือการศึกษาค้นคว้า เรียบเรียง ตรวจสอบชำระ เอกสาร หนังสือ บทความ และตำราทางประวัติศาสตร์ เพื่อรักษาและสืบทอดองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ของชาติให้คงอยู่สืบไป ตลอดจนให้ความร่วมมือ ส่งเสริมสนับสนุน อนุเคราะห์ และตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ แก่หน่วยงานอื่นทั้งภายในและภายนอกองค์กร
ในสมัยที่ผมเป็นนักเรียนประวัติศาสตร์นะครับ การเรียนเนี่ยก็จะเรียนในตำราแล้วก็ทฤษฎีเป็นหลัก อาจารย์ก็จะ assign ให้ทำงานด้านประวัติศาสตร์บ้างเนี่ย แต่ก็เพื่อวัตถุประสงค์ก็คือให้เราเข้าใจกระบวนการหรือวิธีการทางประวัติศาสตร์เป็นสำคัญ แต่พอเรามาเป็นนักอักษรศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้เห็นได้เลยว่ารายละเอียดขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้น ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยรุ่นพี่นักอักษรศาสตร์ของผมเนี่ยที่ทำงานอยู่ก่อนหน้าเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสได้คลุกคลีกับตัวเอกสารแล้วก็ทำงานมาก่อนหน้าเรา ซึ่งประสบการณ์การทำงานของรุ่นพี่ของเราตรงนี้ครับก็จะช่วยส่งเสริมก็คือเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อให้งานของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนผลงานของกลุ่มประวัติศาสตร์ของเรานะครับชิ้นสำคัญที่ได้จัดพิมพ์เผยแพร่ออกไปแล้วก็คือการตรวจสอบชำระหนังสือชุดประชุมพงศาวดารฉบับกาญจนาภิเษกนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีงานค้นคว้าเรียบเรียงงานด้านประวัติศาสตร์อื่นๆอีกมากมายครับผม
กลุ่มจารีตประเพณี นักอักษรศาสตร์กลุ่มจารีตประเพณีมีหน้าที่ในการศึกษาค้นคว้า รวบรวม เรียบเรียง วิเคราะห์ ตรวจสอบชำระข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม จารีตประเพณี และวิถีชีวิตของคนในชาติ ทั้งประเพณีหลวงและประเพณีราษฎร์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อจัดพิมพ์และเผยแพร่ผลงานทางด้านวิชาการ ตลอดจนเผยแพร่องค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม จารีตประเพณีอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ
การทำงานของนักอักษรศาสตร์กลุ่มจารีตประเพณีเนี่ยนะคะเราก็จะมีวิธีการค้นคว้านะคะด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์วรรณคดีนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเรายังต้องลงไปดูในพื้นที่จริงนะคะเนื่องจากว่าการค้นคว้าที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่สังคมอะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้ศาสตร์หลายๆด้านนะคะทั้งคติชนวิทยามนุษยวิทยานะคะรวมถึง oral history ต้องมีการลงไปสัมภาษณ์แล้วก็มีทักษะในการสัมภาษณ์ประชาชนด้วยค่ะการเรียนรู้งานของพวกเรานะคะก็เป็นความโชคดีนะคะที่พวกพี่ๆเก่าๆนะคะก็ มาสอนงานให้พวกเรานะคะอย่างตัวเราเองเนี่ยก็คืออยู่ตั้งแต่ที่มีรุ่นพี่ที่เก่งๆหลายๆท่านเลยนะคะก็ช่วยถ่ายทอดประสบการณ์หลายๆอย่างให้กับพวกเราที่จำได้ขึ้นใจก็คือว่าในการค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับจารีตประเพณีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราค้นจากเอกสารอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่าเมื่อเราไปลงพื้นที่จริงชาวบ้านก็จะเชื่ออีกอย่างหนึ่งทำให้เราเนี่ยต้องเอาเอกสารหลายๆอย่างแล้วก็หลักฐานหลายๆประเภทเนี่ยนะคะมากองรวมกันแล้วก็มาสืบค้นดูว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยตกลงแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ตอนแรกที่มาทำงานเนี่ยเราก็คิดว่าเราแค่มาค้นหนังสือ เขียนหนังสือมาวิจัย แต่พอได้ทำจริงๆเลยนะคะมันรู้สึกเหมือนเราเป็นนักสืบ แต่เป็นการสืบเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเป็นร้อยหรือว่าเป็นพันปีแล้วนะคะ มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่ทำเองเนี่ยใช้เวลาเก็บข้อมูลประมาณ 2 ปีนะคะ ไปวัดเดิมๆซ้ำๆไปเจอคนเดิมๆแล้วก็ถามคำถามเดิมๆแต่เราจะได้คำตอบที่มากขึ้น หรือว่าคำตอบที่ไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ ที่เราได้เป็นสื่อกลางในการได้เชื่อมระหว่างเรื่องราวในอดีตนะคะ มาถึงปัจจุบัน
กลุ่มแปลและเรียบเรียง นักอักษรศาสตร์กลุ่มแปลและเรียบเรียงทำหน้าที่ศึกษาค้นคว้า รวบรวมแปลหนังสือ และเอกสารทางวิชาการด้านประวัติศาสตร์จารีตประเพณี จากภาษาต่างประเทศเป็นภาษาไทย เพื่อใช้ศึกษาเปรียบเทียบกับข้อมูลวิชาการอื่นๆ รวมทั้งแปลเอกสารต่างๆ จากภาษาไทยเป็นภาษาต่างประเทศ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์ไทย และความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ พร้อมทั้งจัดพิมพ์เผยแพร่หนังสือ และบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ
การแปลด้านประวัติศาสตร์และจารีตประเพณีนะคะ ก็เป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดข้อความภาษาต่างประเทศจากภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งผู้แปลนั้นก็จะต้อง รู้จักพิจารณาเลือกใช้คำหรือว่าสำนวนภาษาให้เหมาะสมนะคะ เพื่อสื่อความหมายให้ตรงตามนัยยะของต้นฉบับ แต่ว่าในการแปลนั้นก็จะต้องมีอุปสรรคบ้าง ก็ส่วนใหญ่ที่พบก็จะเป็นในเรื่องของสำนวนภาษาหรือว่าโครงสร้างประโยคที่ซับซ้อนทำให้เรายากแก่การตีความนะคะ รวมทั้งการไม่รู้ความหมายของคำศัพท์โบราณ ซึ่งในกลุ่มแปลเรานี่ก็คือถือว่าโชคดีมากก็คือมีรุ่นพี่นักอักษรศาสตร์กลุ่มแปลนะคะ ก็ได้จัดทำ องค์ความรู้ในการแปลงานประวัติศาสตร์ แล้วก็จารีตประเพณีนะคะ โดยในเล่มนี้นะคะก็จะได้มีการรวบรวมคลังคำศัพท์เฉพาะที่เป็น คำศัพท์โบราณนะคะของชื่อเมืองเก่า แล้วก็ชื่อเมืองท่า ที่ชาวตะวันตกเรียกในสมัยก่อนนะคะ รวมทั้งรายการสินค้าของประเทศสยามนะคะ ถือว่าอันนี้ก็เป็นคู่มือในการดำเนินงานของรุ่นน้องที่ทำให้เราแปลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ
นอกจากผลงานทางวิชาการและองค์ความรู้ทางด้านอักษรศาสตร์ที่สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ได้สร้างสรรค์และเผยแพร่สู่สาธารณชนแล้ว ยังได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากเครือข่ายนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิระดับชาติด้านภาษา วรรณคดี ประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมได้แก่ คณะกรรมการวรรณคดีแห่งชาติ คณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทย และคณะกรรมการตัดสินการประกวดเพลงเพชรในเพลง
ในคณะกรรมการวรรณคดีแห่งชาติเนี่ยล้วนประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถด้านภาษาและวรรณคดีนะคะท่านจะมาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในเรื่องของงานวรรณคดีของชาตินะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยท่านยังช่วยนะคะพิจารณาคัดกรองหนังสือวรรณคดีที่แต่งดีค่ะเพื่อประกาศยกย่องเป็นหนังสือวรรณคดีแห่งชาติค่ะในส่วนของคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย ต้องบอกว่าคณะกรรมการชุดนี้นะคะล้วนประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านที่เป็นนักประวัติศาสตร์ทำหน้าที่วินิจฉัยประเด็นปัญหาทางด้านประวัติศาสตร์รวมทั้งให้คำแนะนำแล้วก็ศึกษาค้นคว้ารวมทั้งช่วยกรุณานะคะเรียบเรียงหนังสือที่เป็นวาระสำคัญแล้วก็จัดพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณชนค่ะคณะกรรมการที่3นะคะคือคณะกรรมการตัดสินการประกวดเพลงเพชรในเพลงนะคะเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติท่านมีหน้าที่พิจารณาตัดสินผลงานการประกวดเพลงจากผู้ประพันธ์เพลงและก็ศิลปิน จริงๆต้องบอกว่าล้วนประกอบไปด้วยศิลปินแห่งชาตินะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีค่ะมาเป็นคณะกรรมการให้เราทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ประพันธ์เพลงหรือศิลปินผู้ขับร้องเนี่ยคือต้องใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีอารมณ์เพลงได้อย่างกลมกลืนกับการใช้ภาษานะคะยังถือว่าอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนที่จะใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องต่อไปอะค่ะ
เวลายาวนานกว่า 8 ทศวรรษ ที่บุคลากรของสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ ได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อสร้างสรรค์ สืบทอด และธำรงรักษามรดกภูมิปัญญาด้านวรรณคดี ประวัติศาสตร์ และจารีตประเพณีของชาติให้คงอยู่ ณ วันนี้สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ ได้บูรณาการงานที่รับผิดชอบให้กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยร่วมทำงานกับหน่วยงานภายในกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเผยแพร่องค์ความรู้สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ ที่สอดคล้องกับยุคสมัย